เอออันนั้นใส่ดิมันเข้ากัน ไอ้สีเขียวไง
อ่ะเร็ว
วางเอาวางต้องเอาวางต้องเอาวางต้อง
วางตรงกลางแล้วสองคนอยู่ขนาบข้าง
เนอนี่เนอลิงจิงโต
อุปกรณ์เยอะแยะ
เนอจิงโต เนอเนอครับเนอครับเต็งจับผมลูกหน่อยดิ ข้างหน้า โอเค อาจารย์
สิงโตเหรอ
โอ๊ตมาอยู่หลังเขา
เนี่ยโอ๊ตต้องมายืนตรงนี้เขาจะมองอย่างนี้เขาจะมอง
เดินเดินตามไปเรื่อยพ่อก็เปลี่ยนตำแหน่งไปเรื่อย
เขาจะมองป้าเขาไง
เนอยิ้มหวานหน่อย
มองหน้า
มีบัง FC บังกันเหรอ
จ้าจ้าจ้าจิงจ้า
เจ๊จิงจาก่อนจ้าจิงจายิ้มแล้วจ้าจิงจาจ้าจิงจาจ้าจิงจา
เป็ดอาบน้ำในคลอง
น้ำในคลองแล้วเนี่ย
คลองอะไรคะคลองลำด้วนคลองลำด้วน
เขามองย่าเขามองย่า
เอายาเข้าไป
ยากับนายาไปเร็ว ก่อนที่เขาจะ
ไหนอ่ะ
เร็ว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 
เอาปากไก่
เดี๋ยว
พี่โอเยอะจับไว้
เอาโมให้ของขวัญเฮ้ยเนอะเฮ้ยเนอะ
นกในคลองมีหอย
ถ่ายรูปกันถ่ายรูปเร็วถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูปกับของขวัญอาโมก่อนเร็ว
โมโมออกมาโมโมออกมา
ไม่อาโมต้องอย่างนี้อ่ะอาโมนั่งเร็วๆเดี๋ยวอาโมจะได้รูป
อ๋อเหรอเดี๋ยวก่อนอ่ะเอาใหม่เดี๋ยวก่อน
เขาเล่น
เออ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 เอามาตั้งนานก็ดีแล้วเออ
ดีแล้ว
อาโมมองกล้องหน่อยอินเนอร์อินเนอร์ไม่สนใจ
แน่ลูก
อินเนอร์
เนอะมองกล้อง
อินเนอร์ได้ของเล่นแล้ว
มองของเล่น
จะเล่นเต่าอย่างเดียวแล้ว
ไหนไหน moment อาหลานดิไหนไหนไหน อาโมมองหน้าหลานหน่อยเออ
เออมองหน้ากันทั้งคู่อ่ะ
สบตากันปิ้งปิ้ง
ตาปิ้งเลยเมื่อกี้ทันแบบ
จบเลยเอามาให้แต่แรกจบเลย
มาเอาให้ย่ากับนั่น
ซื้อตัวด้วยเต่าตั้งแต่แรกจบแล้วอาโม
อันนี้ของใครอ่ะ
ถ่ายนี่แหละนี่แหละ
อ๋อเหรอ
ย่า
อ่ะอุปกรณ์อ่ะ
แม่ใส่หมวกไหม
ประกอบได้นะคะ
แม่ใส่หมวกป่ะ อ่ะหมวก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 ไอ
เพราะว่าใส่กันไปแล้วไม่ต้องหรอก แม่ไม่ต้องใส่ให้ลูกๆใส่นะ เอ๊ะถือลูกโป่งนี่ไง
ดูกล้องเนาะ
นะครับเอาแต่เขาเจ้าเต่า
อ้าวอันนี้เออเดี๋ยวเอาที่เดี๋ยวเอาถือเต่าให้เนี่ยเอา
นะครับหนึ่งสองสามเต็งเอาโลโก้ Swensen's ออกเปลี่ยนลูกโป่งเปลี่ยนลูกโป่งเนยเอาลูกโป่งอันอื่นให้หน่อยได้ไหม เอานั่นก็ได้ยีราฟก็ได้
นี่ สองคนมันบอกไม่มีลูกมัน
อ้าวนี่
เอาแทนลูกนั้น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 
เล่นเต่าด้วย
ไปเปลี่ยนใหม่
นะครับหนึ่งสอง
ดูจบก่อนไอ้ดูกล้องก่อนลูก ดูกล้อง
หนึ่งสองสาม
นี่ดูกล้องก่อน
อ่า
โอเคค่ะ
ขอบคุณมาก เก่งเลย
ไม่ใช่ เอา แม่มา
อดีชอบเตา
แม่